การส่งรูปภาพสวยๆ ไปทักทายเพื่อนๆ คนที่เรารัก หรือคนที่เรารู้จัก เพราะอยากให้เขามีความสุขด้วยภาพถ่ายสวยๆ นั้น เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่วัยเก๋าหลายๆ ท่านชื่นชอบนะคะ สำหรับวัยเก๋าเท่าทันเทคโนโลยีในตอนนี้ มีแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เราตกแต่งภาพให้สวยงามเพิ่มมากขึ้นมานำเสนอ ให้วัยเก๋าโดยเฉพาะค่ะ เชื่อกันว่าหลายต่อหลายท่านนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เป็นผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพเป็นอย่างมาก และเมื่อถ่ายภาพแล้ว เราก็อยากจะตกแต่งภาพให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้เราเลยมีแอปพลิเคชันตกแต่งภาพสวยๆ มาแนะนำค่ะ แอปพลิเคชัน Line Camera เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ตกแต่งภาพให้สวยงามโดยเฉพาะ ทั้งยังสามารถเพิ่มข้อความหรือสติกเกอร์น่ารักน่ารักได้อย่างง่ายดายด้วยล่ะค่ะ แต่จะใช้งานอย่างไรนั้น ตามไปดูเลยค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ เช่นเคยค่ะ ด้วยการเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ Play Store หรือ App Store นะคะ จากนั้นกดที่แว่นขยายในช่องด้านบนของโทรศัพท์ และพิมพ์ชื่อแอปพลิเคชัน Line Camera เลือกแอปพลิเคชัน Line Camera ที่เป็นรูปหน้าน้องหมีแบบนี้นะคะ แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อโหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว พอเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา เราจะพบกับ 5 เมนูหลักที่หน้าจอดังนี้นะคะ ซึ่งเมนูที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือเมนูกล้อง เมื่อแตะเข้าไปแล้ว จะเข้าสู่โหมดกล้องถ่ายรูปโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เมื่อถ่ายรูปเสร็จ เราสามารถนำภาพมาแต่งปรับโทนแสงจากฟิลเตอร์ต่างๆ ที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ ต่อมาเมนูแกลเลอรี่ เป็นการเลือกภาพจากสมาร์ทโฟนที่เราเคยถ่ายเก็บเอาไว้นำมาตกแต่งให้สวยงาม สามารถเลือกภาพที่ชอบ หรือภาพที่ต้องการจะนำมาตกแต่งนำมาใส่ฟิลเตอร์ ปรับแต่งสีสันให้สวยงามได้ตามใจชอบเลยนะคะ หากเราต้องการใส่ข้อความหรือตัวอักษรเพิ่มเติม ให้เรากดที่ตัว T จากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปค่ะ แต่ถ้าตัวอักษรไม่สวยไม่ถูกใจอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ เราสามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ เลือกแบบตัวอักษรที่ต้องการ และสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะโยกย้ายตำแหน่ง เพียงแตะบริเวณที่ข้อความ แล้วลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้เลยค่ะ หรือถ้าใครต้องการใส่สติกเกอร์น่ารักน่ารักก็สามารถทำได้นะคะ โดยการเลือกหัวใจ จากนั้นเลือกสติกเกอร์มาใส่ ตกแต่งให้สวยงามตามใจชอบได้เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เพียงเท่านี้การตกแต่งภาพในสมาร์ทโฟนของเราก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปแล้วนะคะ สำหรับวัยเก๋าเท่าทันเทคโนโลยี จะมีแอปพลิเคชันอะไรใหม่ๆ มานำเสนอให้กับวัยเก๋า โปรดติดตามชมได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ